ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ่ย สิดเบ็ดปลาเก้งคือเก่าอะไรพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่า น้ำสงครามมองเก่าอะไรพี่น้องสิดเบ็ดก็ได้ บ่ได้ไปทางใดแหละอยู่แต่มองเก่านี่ล่ะ หากิน ตกปลาเก้ง พอได้อยากได้กินแล้วก็เมื่อพี่น้องเอ่ย บ่ได้อยู่หึงอยู่นานดอก ไปเฮ็ดเวียกทางอื่นนำ มามาลุ้นมาเบิ่งดูมือนี่พี่น้องเอ้ยน้ำขึ้นได้มือนี่ก็ได้ เริ่มขึ้นอีกแล้วน้ำ ช่วงหนึ่งหาน้ำลง บานนี้ขึ้นบานนี้ เป็นในใดมันสิเป็นในใดมาเบิ่งเด้อสิมานอยู่บ่มือนี่ สิพอได้กินอยู่บ่ พอได้ปิ้งนี่ก็เอาดอกพี่น้องเอ้ย พี่น้องบานนี้ กินแล้วพี่น้องเอ้ย กินแล้วกินแล้ว ลองมึงดู มาลุ้นน้ำขึ้นอีกแล้วมือนี้ แต่คือจะบ่ อือ อืออือ อือ ฮันดีโอ้โห ปลาเก่งพี่น้องเอ้ยได้แล้วฮัน พอได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ยคันมา มาจักกวางจักเข้า มาบุดเดียวกัด สัมพอกินแล้วก็เมื่อพี่น้อง ดีแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว กินอีกแล้ว โอ้กินดีอยู่มื้อนี้ คือกินไวบุนี่ นะ กินไวเนี่ยอยู่มื้อนี้ หานาโอ้ตัวงามตัวนี้ โอ้โธ่ คือคือคือนาน บ่ได้ไปใกล้พี่น้องเอ้ยมันแดด <laughs> อยู่ในห้องเลยนี่ นานฮันดี โอ้ได้การอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คืออยู่ดอก มาลองเบิ่งพี่น้องเป็นในใด คันได้กินแบบนี้ครับมันกินแบบนี้ก็ โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ เอาอีกแล้วพี่น้อง เอา มาลุ้นหมูรู้ตัวปลามันที่งามอยู่บ่ ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ เออกิน ดูอยู่ พี่น้องเอ้ย มามามา ลองมึงดู เอ๊บโอ้ คือดินแห้งแท้สันโอ้โหตัวใหญ่ ไป รุ่นพี่มันได้การอันนี้พี่ พี่ล่ะ ป้า ขอโทษ คุณน่ะ เออได้การได้การ หันดี หันดี <laughs> ได้หลายตัวแล้ว เอา น่าน ลองเบิ่ง <laughs> ยังบ่เลี้ยวซ้ำอันนี้ก็ได้ ลองมันก่อน เป็นตะคืออยู่ มา มาลุ้นบาดนี่ แม่นบ่ โอ้สองตัวพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆซับบาทนี่นั่นโอ้แม่นในใดอันนี้ <laughs> แม่นหยังเฮ็ดอันนี้ ปะโถสองตัว นั่นเอาไปก่อน โอ้ โอ้ได้สองตัวเลยพี่น้องไอ้บาทนี่โอ้หมาน หมานคักแบบนี้ นั่น <laughs> เออได้การได้การ อันดี เอาอีกแล้วพี่น้อง ลองมึงดู ลุ้นลุ้นลุ้น
น่าจะไซส์สวยอยู่ด้วยนี่
แม่นบ่ อืม ลองมึงลองลุ้นเบิ่งตัวงามอยู่บ่
น่าจะงามอยู่
ฮะ โอ้ โอ้ย โอ้ยฮะดิ โอ้ตัวใหญ่อันนี้ พูดอ่ะ ตัวบักใหญ่เลย เออ ได้การไว้แบบนี้ น่าน ฮันดี โอ้ เอา เอาเรื่อยๆเรื่อยๆ เอาอีกแล้ว หลังนี้ยังบ่แล้วซับ ใส่เหยื่อยังบ่แล้วอยู่ หลังนี้กินบาดนี่ <laughs> เอ้ยได้การแบบนี้ นั่น มาดู ตัวปลาเป็นไง แต่คือบ่ ฮะดีโอ้ย โอ้ยมีแต่ตัวงามๆเลย มือนี่โอ้ ได้การได้การ นาน เออเข้าท่าเข้าท่า ตัวปลามือนี่ อันดี เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วอีกแล้ว ลองเบิ่ง โอ้กินดีอยู่ มือนี่
เอาละขนาด
เอาคันนั้นก็เอาพอคันนั้นบานี่ผู้คันผู้ เอา อันดีโอ้หันนะตัวปลา โอ้มีแต่ตัวงามๆเลยมือนี่ ได้การเลย โอ้คันนั้นก็เอาแล้วพุ่น อืม เอาลองมือหาดิ เอาอีกแล้วอีกแล้วตัวนั้นก็ได้ พูดอ่ะ โอ้กินดีอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้ ได้การอยู่ได้ อืม เอา หานา หานาหาดี หาดีโอ้ยตัวปลา โอ้เข้าท่าเลยเด้อมือนี้เด้อ ตัวปลาเก้งงามมือนี้ ได้การได้การ โอ้ อ่าน ไปพี่น้องมาเมื่อบานนี่ พออยากพอกินแล้วล่ะพอปิ้งแล้วพี่น้องเอ้ยปลากระได นี่ดิ เอ้ยหลายเติบอยู่ได้ นี่ดิ โอ้พุดาพุดาพุดา พุดาโอ้ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยนี่ดิ ว้าวปลาเก้งพี่น้อง มาหาปลาเก้งแล้วไปปิ้ง ยามว่างพี่น้องเอ้ยดิ หาอยากหากิน นี่เอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ